หลายคนน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ นะครับว่า เอ้ย ต้องกินปลาเยอะๆ นะ จะได้ฉลาด แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงสารอาหารตัวสำคัญ ที่อยู่เบื้องหลังคำแนะนำนี้ นั่นก็คือโอเมก้า 3 นั่นเองครับ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่จี้ใจดำร่างกายของเรามากๆเลยนะ คือมันมีสารอาหารที่แบบว่า สมองก็ต้องใช้ หัวใจก็ขาดไม่ได้ ดวงตาก็ต้องการ แต่ร่างกายเราดันสร้างเองไม่ได้ซะงั้น แล้วคำตอบของคำถามนี้ก็คือ ใช่แล้วครับโอเมก้า 3 นั่นเอง โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันคือโอเมก้า 3 นะครับ งั้นเรามาขยี้คำว่าจำเป็นกันหน่อยดีกว่า ว่าไอ้คำว่าจำเป็นเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนกันแน่ คือคำว่าสารอาหารจำเป็นเนี่ย ความหมายมันตรงตัวมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ รถยนต์เนี่ยถ้าไม่มีน้ำมันมันก็วิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็เหมือนกันเลยครับ ต้องเติมโอเมก้า 3 เข้าไปจากอาหารที่เรากินเท่านั้น ไม่มีทางอื่นเลย เพราะอะไรนะล่ะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบหลักของผนังเซลล์ทุกๆเซลล์ในร่างกายเลยนะ โดยเฉพาะเซลล์สมองกับเซลล์ดวงตาเนี่ย โห เรียกว่าต้องการแบบสุดๆเลยละครับ ทีนี้พอพูดถึงไขมันปุ๊บ ผมว่าภาพในหัวของหลาย ๆ คนน่าจะเป็นของทอด หมูกรอบอะไรมันๆ ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย โลกของไขมันมันก็เหมือนในหนังเลยครับ มีทั้งพระเอกที่เป็นไขมันดี แล้วก็ผู้ร้ายที่เป็นไขมันเลว งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าโอเมก้า 3 ของเราเนี่ย มันจะอยู่ทีมไหนกัน ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลยนะครับ ฝั่งผู้ร้ายก็คือพวกไขมันที่มาจากเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆหรือเฟรนช์ฟรายร้อนๆ อันเนี้ยเราเรียกว่าไขมันอิ่มตัว ซึ่งแน่นอนว่าถ้ากินเยอะไป หัวใจมีเคืองแน่ ๆ ครับ แต่ในทางกลับกัน ฝั่งพระเอกของเราก็คือ ไขมันดีๆ ที่เจอในอะโวคาโด หรือในเนื้อปลา พวกนี้คือไขมันไม่อิ่มตัวครับ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนซี้ของหัวใจเราเลยล่ะ แล้วแน่นอนครับว่าโอเมก้า 3 ของเราเนี่ยก็ต้องอยู่ทีมพระเอกอยู่แล้ว จัดอยู่ในกลุ่มไขมันดีนี่แหละครับ ถ้าจะให้เรียกชื่อเต็มๆ แบบเจาะจงลงไปอีกนิดนึงนะ มันคือกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน หรือที่เขาเรียกย่อๆว่า PUFA ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นไขมันดีเกรดพรีเมียม ที่ร่างกายจะขาดไม่ได้เลยจริง ๆ เอาล่ะ ในครอบครัวโอเมก้า 3 เนี่ยนะครับ เขามีสมาชิกตัวท็อปอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็มีความสามารถพิเศษ มี skill ที่แตกต่างกันออกไป อยากรู้จักพวกเขาหรือยังครับ งั้นเราไปทำความรู้จักทีละตัวกันเลยดีกว่า มันเริ่มที่คนแรกเลย EPA ครับ หรือจะให้ฉายาว่าผู้พิทักษ์หัวใจก็ได้นะ คือหน้าที่ของเขาเนี่ยเปรียบเหมือนตำรวจจราจร ที่คอยดูแลความเรียบร้อยในหลอดเลือดของเราเลยครับ คอยเคลียร์ทาง ไม่ให้ไขมันเลวอย่างไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมาจับตัวเป็นก้อนจนการจราจรติดขัด แล้วไม่หมดแค่นั้นนะ ยังช่วยลดการอักเสบตามข้อต่อต่างๆ ได้ด้วย เก่งจริง ๆ มาถึงคนที่ 2 DHA คนนี้ต้องให้ฉายาว่าสถาปนิกมือหนึ่งของสมองและดวงตาเลยครับ เพราะว่า DHA เนี่ยไม่ใช่แค่มาช่วยบำรุงเฉยๆนะ แต่มันคือส่วนประกอบหลักที่ใช้สร้างสมองกับจอประสาทตาขึ้นมาเลย คิดภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าขาด DHA ไป ก็เหมือนเราพยายามจะสร้างตึกสูงๆ แต่ไม่มีอิฐสักก้อน แน่นอนว่าทั้งเรื่องความจำ การเรียนรู้ หรือการมองเห็นเนี่ยมีปัญหาแน่ๆครับ และสมาชิกคนสุดท้ายในครอบครัวนี้ก็คือ ALA ครับ คนนี้จะมาจากพืชเป็นหลักเลยนะ เปรียบไปแล้วก็เหมือนเป็นวัตถุดิบตั้งต้นที่ร่างกายเราจะรับมาก่อน แล้วค่อยเอาไปแปรรูป เปลี่ยนให้เป็น EPA กับ DHA อีกทีหนึ่งแต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ คือร่างกายเราเนี่ยเปลี่ยนได้น้อยมาก แบบน้อยจริงๆ ไม่ถึง 10%ด้วยซ้ำไป นั่นก็แปลว่าการหวังพึ่ง ALA จากพืชอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอครับ และนี่ก็มาถึงช่วงไฮไลท์ของเรื่องนี้กันแล้วครับ ว่าถ้าเกิดร่างกายเราได้รับโอเมก้า 3 อย่างเพียงพอแล้วเนี่ย มันจะมอบของขวัญสุดพิเศษอะไรให้กับเราบ้าง บอกเลยว่าประโยชน์ของมันเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยจริง ๆ คือประโยชน์ของมันเนี่ย โอ้โห เยอะมากจริง ๆ ครับ เอาหลักๆ เลยนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ ลดความดันก็ได้ด้วย ต่อมาคือสมองกับสายตา อันนี้ก็ช่วยบำรุงสมอง ชะลอความเสื่อม ป้องกันอัลไซเมอร์ ปกป้องดวงตาของเราอีก ยังไม่หมดนะครับ มันยังช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกาย บรรเทาอาการปวดข้อ หรือแม้กระทั่งช่วยให้อาการของโรคหอบหืดหรือไมเกรนดีขึ้นได้ด้วย คือดีไปหมดเลยครับ ฟังดูประโยชน์เยอะขนาดนี้ บางคนอาจจะเริ่มท้อแล้วว่า โห เราต้องทำยังไงถึงจะได้มาเนี่ย แต่จะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ เพราะมีงานวิจัยที่ยืนยันออกมาแล้วนะว่า แค่เรากินปลาที่มีไขมันดีๆ ให้ได้สัปดาห์ละ 2 มื้อ ย้ำนะครับ แค่ 2 มื้อต่อสัปดาห์เท่านั้น ก็สามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจลงได้อย่างเห็นผลชัดเจนแล้วครับ แค่นี้เอง เป็นอะไรที่ทำได้จริงแล้วก็คุ้มค่ากับสุขภาพของเรามากๆเลยครับ พอรู้ว่ามันดีขนาดนี้ แถมยังทำได้ไม่ยากด้วย หลายคนน่าจะอยากลุกไปหาโอเมก้า 3 มาเติมให้ร่างกายกันแล้วใช่ไหมล่ะ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะไปหาสารอาหารสุดวิเศษนี้ได้จากที่ไหนบ้างล่ะ มาดูกันเลยครับ แหล่งของโอเมก้า 3 เนี่ยนะครับ เราแบ่งง่ายๆได้เป็น 2 ทีมใหญ่ ๆ เลย ทีมแรกคือทีมจากทะเลครับ โดยเฉพาะพวกปลาทะเลน้ำลึก อย่างแซลมอน แมคเคอเรล ซาดีน พวกนี้จะให้ EPA กับ DHA มาแบบเต็มๆ คือร่างกายรับไปแล้วเอาไปใช้ได้เลยทันที ส่วนทีมที่ 2 คือทีมจากพืชครับ เช่นพวกเมล็ดแฟลกซ์ วอลนัท ถั่วต่างๆ ซึ่งทีมนี้จะให้ ALA มา ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นแค่วัตถุดิบ ร่างกายต้องเอาไปแปลงร่างอีกที และก็อย่าลืมนะครับว่ามันแปลงร่างได้น้อยมากๆเลย แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าโอเมก้า 3 เนี่ยสำคัญแบบสุดๆสุดๆเลย นั่นก็คือคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตรอยู่นั่นเองค่ะ คือมีคำแนะนำทางการแพทย์เลยนะว่า ควรจะทานปลาสัก 2-3 มื้อต่อสัปดาห์เลย เพราะว่า DHA ที่คุณแม่ทานเข้าไปเนี่ย มันจะถูกส่งตรงไปเป็นส่วนประกอบสำคัญ ในการสร้างสมองและระบบประสาทของลูกน้อยในท้อง ให้สมบูรณ์และแข็งแรงค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมกันทั้งหมดแล้วนะคะว่าโอเมก้า 3 เนี่ยมันสำคัญกับร่างกายของเราขนาดไหน ทั้งหัวใจ สมอง ดวงตา เรียกว่าเป็นสารอาหาร VIP เลยก็ว่าได้ แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมครับ นั่นคือร่างกายเราสร้างมันเองไม่ได้ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในเมื่อร่างกายสร้างเองไม่ได้ แล้วเราจะวางแผนมื้ออาหารของเรายังไง เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็นนี้อย่างเพียงพอ ก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้กันนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณ AI ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและอยากกลับมาสู่จุดที่สมดุล อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับพวกเราที่สุขสมดุล